หมู่บ้านที่ต้องอ้วนเท่านั้นถึงจะสวย ประเทศไทย หมู่บ้านในภูเก็ต พบกับหญิงสาวอ้วนกำลังทานอาหาร
มีเหตุผลอะไรหรือเปล่าที่ต้องเพิ่มน้ำหนักนะครับ
หมู่บ้านที่นี่ต้องมีน้ำหนักหนึ่งร้อยกิโลถึงจะสวยถ้าไม่ถึงไม่สวย
มีแฟนหรือเปล่าครับ
มีค่ะ
จริงเหรอครับเนี่ย
แฟนของฉันชอบฉันเพราะฉันอ้วนน่ารักและดังในนี้ค่ะ
เป็นทำกับข้าวเอง ให้พักนอนอย่างเดียว
นอนนิ่งไม่เคลื่อนไหวและไม่ทำอะไรทั้งสิ้นเลยล่ะ
ทำกับข้าวย่างหุงข้าวย่าง ตอนเที่ยงเวลา
รู้แล้วรู้แล้ว
เมื่อภรรยาพูดปุ๊บ สามีก็เริ่มเตรียมปั๊บ
สบายมากๆเลยนะครับ <laughs> ดูสบายจริงๆอ่ะ
สบายที่สุด
เมื่ออาหารแสนสมบูรณ์มาเสิร์ฟที่เตียงคุณหมูขาว
โอ้ อุ้ย นี่ข้าวใครเหรอครับ
ภรรยาของผมครับ
หอข้าวพูนจานเนี่ยเป็นของคุณหมูขาวคนเดียวเลยเหรอคะเนี่ย โอ้โหคนมองเฉยๆยังรู้สึกอิ่มไปด้วยเลยคะเนี่ย
โอ้โห
หลังจากกินข้าวล้างจานก็เป็นหน้าที่สามี คุณหมูขาวพอกินเสร็จแล้วเธอก็นอนทันที เดี๋ยวนะ เพิ่งกินไปเมื่อกี้ไม่รอให้อาหารย่อยก่อนเหรอ?